ทำผลิตภัณฑ์อินคาออยล์น้ำมันดาวอินคาสกัดเย็นค่ะ ตอนแรกคือขายออนไลน์อยู่แล้วแบบว่าขายน้ำมันดาวอินคาจากแบรนด์อื่นอยู่ค่ะ ขายดีก็เลยลองศึกษาดู มีชาวบ้านที่เขาแบบว่าเขาขายเม็ดไม่ออก ก็เลยลองติดต่อเขาดู แล้วเขาก็ให้ราคาที่แบบว่าพอได้ก็เลยติดต่อซื้อเครื่องกับบริษัทที่เขาผลิตเครื่องสกัดเย็นนะคะ ก็เลยลองมาสกัดดู ลองทำดูศึกษาดูอะค่ะ มีส่วนช่วยบรรเทาพวกเบาหวานความดันไขมันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บำรุงสายตา ปวดข้อ ปวดกระดูก แล้วก็มีโอเมก้าสามหกเก้าเหมือนน้ำมันตับปลาเลยค่ะ น้ำมันคือมันมีคุณภาพของมันอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้ผ่านเครื่องความร้อนโดยตรง มันเป็นเครื่องสกัดเย็นโดยตรงอะค่ะ ซึ่งมันไม่มีความร้อนทำทำลายน้ำมันอะไรเงี้ย คุณค่าน้ำมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมน้ำมันจะกินได้วันละสามช้อนชาค่ะ คือเราจะสามารถกินได้เช้ากลางวันเย็นได้เลย แต่ห้ามโดนความร้อน คุณค่าทางน้ำมันจะหายเลย ถ้าจะทานคู่กับกาแฟ ก็รอให้กาแฟอุ่นก่อน แล้วก็ใส่น้ำมันไปช้อนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะใส่กับข้าว ทานกับข้าวก็ได้ ก็คือให้ข้าวมันอุ่นก่อน แล้วก็ผสมกับน้ำมันกินได้ลูกค้าก็ตอบกลับมาโอเคทานแล้วมันดี ยิ่งแบบว่าพวกที่นอนหลับยากอย่างเงี้ย ทานก็โอเคค่ะ เขาบอกมันก็หลับหลับง่ายขึ้นวัตถุดิบที่เราคัดสรรมาคือเราเอามาจากชาวบ้านที่เขาปลูกด้วยอินทรีย์โดยตรงค่ะ คือปลอดภัยไม่มีสารเคมีแน่นอนค่ะก็ขอฝากน้ำมันดาวอินคาสกัดเย็นของเราด้วยนะคะ คือเราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี มาจากเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์โดยตรงที่ไม่มีสารเคมี เครื่องสกัดเย็นของเราก็ได้รับมาตรฐานโดยไม่มีการผ่านความร้อน น้ำมันก็ยังคุณค่าเหมือนเดิมค่ะ สามารถทานได้ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบขึ้นไปเลยค่ะ เพราะว่ามีโอเมก้าสามหกเก้าค่ะ